สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนแตรครับ Toyota Vigo Champ มีคำถามมาบ่อยนะครับว่าพี่แตรเดิมมันมีแค่ ขั้วเดียวอะ มันจะติดยังไงผมจะพามาดู นี่ แตรเดิมนะครับนี่มีขั้วเดียวจริง
เอาอะไรว่า
ๆนี่เอ้ยถอดออก
กี่
นี่มีขั้วเดียว นะคืองี้แตรเนี่ย กา ที่ตัวมันเป็นเหล็กนะครับกาวที่ตัวเลยนะพูดง่ายๆก็คือเนี่ยก็คือกาวเลยแหละแล้วก็จะมีไฟขั้วหนึ่ง แต่ว่าแต่ที่เราใส่เนี่ยมันจะมีสองขั้ว มันจะกาวที่ตัวมัน เห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาปลั๊กอันหนึ่งเสียบนะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งทำสายกาวอ่ะนี่ เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่นะเอามาเตรียมย้ำแล้วนะ นี่ โอ้นี่เขาบากมาแล้วนี่หว่า
แล้วกาวมัน
ถึงดูละถึง
แล้วก็สายไฟ2 เมตรพี่
ใช้ไหนอ่ะ
สายเดี่ยว
นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ต้อง เสียบอันนี้
ที่อะไรเลยพี่
เสียบนี้หนึ่งข้าง
ที่อะไรเลยน้องมาใส่
ใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราก็จะห้อยไว้อย่างนี้ เห็นไหมแล้วก็ใส่ไข่แต่ว่าน่าจะไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอาลงข้างล่างดีกว่าเพราะว่าห่วงนี้มันแค่เบอร์10แต่หัวน็อตข้างบนมันเบอร์12เสียบไปแล้วนะครับไม่ค่อยอยากจะออกเลยอ่ะเดี๋ยวผมคลายน็อตตัวนี้ก่อน
เอา
ว่า
แปลงออกให้หน่อย
ฮะ
แปลง
แปลง
ไอแปลงไฟ ไฟท้ายอ่ะพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปดูให้พี่
เอาเลย
ไฟท้ายใส่ไฟไอ้นั่นมาแล้วเอากล่องออกเงี้ยเหรอ
ใช่ที่ผมมาใส่กับพี่อ่ะ
จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมไปดูให้
พอดีผมเปลี่ยนเอาไฟท้ายมาใส่
เดี๋ยวผมไปดูให้
เอาของผมมาใส่นี่
แป๊บหนึ่งผมใส่ไอ้เปลี่ยนแตรคันนี้ก่อน
ครับผม
นี่นะ แค่นี้เราก็จะได้กาวแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะกาวที่ขาขึ้นมาที่น็อตตัวบนข้างนี้ก็เหมือนกันครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่รถกันครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่นะครับเป็นเบอร์12นะ มันจะมีแตรเก่าอยู่ตรงนี้ ดูแล้วน่าจะมีปัญหาอีกอันหนึ่งแหละเพราะว่าสายมันน่าจะไม่ถึง ถ้าเดิมอ่ะปลั๊กมันคว่ำอยู่ข้างๆอ่ะมันน่าจะถึงอันนี้ปลั๊กมันคว่ำอยู่ข้างบน ไม่ถึงแน่นอนน่าจะต้องต่อสาย นี่ ใส่เข้าไปครับ ปลั๊กนี่ก็เสียบมันเข้าไปเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยเสียบก็ได้อ่ะไขเข้าไปก่อน อันนี้ก็เสียบครับเดี๋ยวผมลองลากสายขึ้นมาดูก่อนถ้าถึงก็จบถ้าไม่ถึงก็ต้องต่อ เฮ้ยถึงว่ะ ถึงแบบฟุกๆเราเอียงมันรับหน่อย ปึ๊บ นี่ ผมให้ดูนี่ นี่ครับ นะข้างนี้ก็จะมีหัวน็อตอยู่นี่ถ้าถอดแต่เดี๋ยวผมถอดแต่ข้างนี้เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปดูครับแล้วเป็นไงนะ เรียบร้อยนะ โอเคนะเดี๋ยวจะลองแต่นะ โอเคโอเค โอเคครับประมาณนี้นะเข้าใจแล้วเนาะว่า2ขั้วกับขั้วเดียวแล้วมันต้องทำยังไงนะกับประมาณนี้นะครับ